พระพุทธเจ้า เราไม่ได้พูดว่าพระเองไม่ว่าเราคือพระพุทธเจ้า เราขนาดหลวงปู่มั่นเรายังไม่ได้ว่าเป็นลูกศิษย์เลย เราไม่กล้าเลยว่าเป็นลูกศิษย์ใคร เราเป็นขี้พึ่งขี้เชียงของหลวงปู่มั่นเราก็พูดแค่นี้ อย่าพูดถึงพระพุทธเจ้าเลยเราไม่บังอาจขนาดนั้น แม่นักปฏิบัติธรรม พูดขนาดนั้นมึงนะ อย่าไปเทียบครูบาอาจารย์ อย่าไปยกตนเสมอครูบาอาจารย์เนี่ยไม่มีทาง นะนักปฏิบัติพระกรรมฐานไม่มีทาง ที่เราพูดเนี่ยเราสอนกรรมฐานไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้สอนปริยัตินี่ถ้าเราสอนปริยัติมันจะเป็นแบบนึง นั่งอยู่ต่อหน้าเนี่ยบางคนก็เป็นทนายมาบางคนก็เป็นทหารมาบวชที่นี่ บางคนก็เป็นรองผู้การน่ะนั่งอยู่เนี่ย บางคนก็จบด็อกเตอร์นั่น จะไม่มีความ รู้ความสามารถบ้างเหรอ แต่เรื่องมันไม่มีบังเอิญหรอก ชอบใครชอบมันจริงไหมครูบาอาจารย์ไม่ได้เลือกลูกศิษย์นะมีแต่ลูกศิษย์เลือกครูบาอาจารย์เลือกเอา เราก็พูดตลอด ส่วนเราพูดถึงเรื่องอานาปานสติ อานาปานสติตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสตินักปฏิบัติก็ต้องเอาอานาปานสติ มาลงมือทำ เราลงมือประพฤติปฏิบัตินั่นเราเรียกว่ามรรค สำหรับเราคือทาง คือวิธี ส่วนผล มันก็ขึ้นอยู่กับความเพียร ของเจ้าตัวบุคคลนั้นๆ ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทั้งหมด ธรรมะ นะ จะอยู่แอฟริกาอยู่ที่ไหนไม่นับถือศาสนาพุทธถ้านำเอาอานาปานสติ บุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ไม่ใช่อ่ะ ฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่น ฮะพระองค์พูดอย่างนี้ไม่ใช่อ่ะที่หลวงตาพูดเลยไม่ได้หนีจากพระไตรปิฎกไม่ได้ออกจากพระพุทธวจนะเลยนะ แต่เพียงแต่ใช้ภาษาโวหารต่างกัน ที่จริงมันไม่ได้มีความขัดแย้งกันเลยนะ เพราะบุคคลนั้นขัดแย้งเองถ้ามีอคติ จำไว้ไม่มีหรอก ธรรมะอะไรไม่ขัดแย้งกันโดยเด็ดขาดถ้าขัดแย้งก็ไม่ใช่ธรรมะละ เพราะเรารู้ว่าต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างเหตุผล ภูมิปัญญาต่างกันเหตุผลย่อมต่างกันการเห็นย่อมต่างกัน เห็นไหม มันเป็นเรื่องธรรมดามากแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังมีคนจ้างคนมาด่าไม่ใช่หรอ มอมเหล้านาลาคิริงมาจะทำร้ายไม่ใช่ จ้างนายธนูมายิงไม่ใช่ ตัวหลวงตาเองก็เป็นธรรมดา นับภาษาอะไรแล้ว ขนาดฟ้าฝนเนี่ย มันก็ตกตามฤดูกาลคนก็ยังด่า นับภาษาอะไรเรา แต่อันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัว มันไม่ใช่เรื่องทั่วไปหรอกมันเป็นความเห็นส่วนตัวเป็นการตีความส่วนตัว เป็นเหตุผลส่วนตัวของคนบุคคลนั้นๆเป็นเรื่องธรรมดา ภูมิความรู้ หลงว่ารู้กับรู้ว่าหลงเนี่ยมันต่างกันนะ ถ้าหลงว่าตัวเองรู้นี่ก็โอ้โหไปใหญ่เลยฮะเห็นอะไรเป็นผิดหมดละรู้เหนือคนอื่นหมดอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าหลงว่ารู้เนี่ยเราจะรีบแก้ไขตัวเองไม่ใช่ ตนเตือนตนไม่ใช่อ่ะ ตนเองเนี่ยเบรกตัวเองสอนตัวเองแก้ไขตัวเองไม่ใช่เหรอ ตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้เราจะเตือน นะ นะ เนี่ยหลวงตาก็จำไม่ค่อยได้เห็นไหมปราชญ์โบราณเขียนไว้ มันเตือนตนไม่ใช่ธรรมะ เอามาแก้ไขตนแม้แต่พระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดี เราเอามาเพื่อแก้ไขตัวเองไม่ใช่ แม้แต่ศีลอะไรก็ตาม ไม่ใช่เอาศีลไปยัดเยียดให้คนอื่น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่นักธรรม นักธรรมเราเนี่ยนะ ต้องแก้ไขตัวเองนั่งดูตัวเอง ส่วนโลกก็โลกไปเขางงเป็นอย่างเงี้ย มันจะเรียกว่าโลกธรรมแปดละ ส่วนเรื่องพระธรรมวินัยนะมันต้องพูดถึงหรอก เราเป็นเจ้าอาวาสมาหลายยุคหลายสมัยเกือบสามสิบปี เราไม่เคยห่างออกจากศีลจากธรรมเลย เราย่อมรู้ ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูก ถ้าไม่รู้เราจะมาบวชทำพระแสงอะไร หลวงตาเนี่ยพาหมู่คณะลุยมา ภูไหนถ้ำไหนเยอะแยะมากมาย เข้าถ้ำนั้นออกภูนี้ฮะ อดอยากปากแห้ง ยอมมาขัดมาแก้มาสวนใจตัวเอง นี่เห็นไหม บางทีไปอยู่ถ้ำคนเดียวไม่ได้คุยกับใครสามปีอะ เดินจากตีนเขาขึ้นไปถ้ำที่อยู่คนเดียวสามกิโลกว่า ปฏิบัติธรรมมาเพื่อหลอกเขากินนี่นะ ฮะเพื่ออยากดังนี่นะ เดินจงกรมยันแจ้งยันแจ้งเนี่ยเพื่อมาหลอกเขากินนี่นะกูก็โง่เต็มทนแล้วล่ะ ลงทุนทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวมา ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมา ก็เพื่อมาฝึกปฏิบัติขัดเกลาตัวเอง ก็เลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง จริงไหมล่ะ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นสิทธิของคน ล่ำเลยกันไป แล้วก็เล่นไปเห็นเรื่องว่าโอ้ อะไรนะ มาตรวจสอบอะ ว่ากูมีรถเบนซ์รถบีเอ็มมีรถอะไรรถตู้ มีเยอะกว่านั้นอีก รถสองแถวก็มี รถตุ๊กๆก็มี ก็คนเขาบริจาคอ่ะ แล้วก็มีแต่รถเก่าๆที่เก่าเนี่ยมันเยอะไปหลวงตาก็บริจาคออกไปสามสิบสี่สิบคันนั่นแหละ บริจาคโรงเรียนมั่งบริจาค โรงพยาบาลมั่งบริจาคคนชรามั่งศูนย์สงเคราะห์คนชรา อย่าคิดว่า รถที่นี่เยอะนะเวลาใช้งานจริงๆไม่พอ เพราะคนมันเยอะไงพระทะลุสองร้อยแล้วเนี่ย ใส่รถไปบิณฑบาตเนี่ยยี่สิบคันนะ ยี่สิบกว่าคันนะ เฉพาะรถที่รถไปบิณฑบาตนะ นี่ยังจะเอาเพิ่มอีกอยู่นะเนี่ย เพราะไม่พอใช้ ความลับของบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีเราเปิดเผยวัดเราเนี่ยเปิดไม่เคยปิดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหมือนเซเว่นเลย คนที่จะมาหาความลับของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย หาไม่เจอ เพราะมันไม่มีความลับไง เพราะเราเป็นคนไม่มีความลับและเราก็ไม่ได้สนใจปัจจัยเงินทอง ไม่สนเลย ฮะ ได้มาออกไปกูเป็นแค่สะพาน เขาเรียกว่าสะพานบุญ มามือซ้ายออกมือขวา จึงได้เห็นว่าเราเนี่ยบริจาคเงิน ฮะให้มูลนิธิต่างๆให้ชมรมต่างๆทำไว้หลวงตาก็ทำมาเนี่ยตลอด เพราะให้ไปนี่แหละมันไม่มีคือเราไม่เก็บ ก็นิสัยครูบาอาจารย์พาทำ ฮะ ให้เกื้อหนุนโลกไม่ใช่เหรอ ฮะ พอเรามีเราก็เกื้อหนุนโลก พระองค์อื่นก็ไม่เห็นมีไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นนิสัยวาสนาของแต่ละคนจริงไหม ครูบาอาจารย์ก็เห็นไหม ไม่ใช่วิสัยทำผ้าป่าช่วยชาติเห็นไหมองค์หลวงตาบ้านตาดท่านก็สงเคราะห์โลกไม่ใช่เหรอ สงเคราะห์แผ่นดินเกิดไม่ใช่เหรอ สงเคราะห์ชาติไม่ใช่เหรอ ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านก็บริจาครถให้โรงพยาบาลให้มูลนิธิต่างๆไม่ใช่เหรอจอดเป็นแถวทีละยี่สิบคันนะรถใหม่ๆฮะ หลวงตามีแต่รถเก่าเอาไปซ่อมเอาเองบางทีบางทีที่มาเห็นเนี่ยมันก็เป็นรถคนที่มาปฏิบัติธรรมไม่ใช่รถหลวงตา บางคนมันก็ขับเบนซ์มาดีมันไม่ขับจรวดมาด้วยก็ไปโมเมว่าโอ้พระองค์นี้รวยแจกเงินคน ก็รวยจริงๆนั่นแหละเพราะแจกนี่แหละคือความรวยไม่ใช่มีเงินไม่ใช่เก็บเงินแล้วมีมีเงินเยอะๆจะเป็นความรวยในทางศาสนาเราไม่ใช่เราเป็นแค่สะพานสะพานบุญไม่ใช่มาเอาบุญของคนอื่นพระองค์อื่นจะเป็นยังไงหลวงตาไม่รู้ไม่ก้าวล่วง แต่หลวงตาเป็นอย่างเงี้ยและจะทำอย่างเงี้ยไปจนวันตาย ถ้ามันเกิดประโยชน์ต่อบุคคลอื่นน่ะ หลวงตาเนี่ยเอาไว้กับหลวงตามันไม่มีความหมาย เราไม่ได้ใช้เงิน หลวงตาเนี่ย แต่เป็นโยมก็ไม่เคยซื้อของให้ตัวเองเลยนะ เป็นนิสัยที่ใช้เงินไม่เป็น หลวงตาเนี่ยจ่ายจับจ่ายใช้เงินไม่เป็นมีเอาเงินไว้ก็อยู่อย่างนั้นแหละมีแต่เอาไปทาน จะให้ไปซื้อของให้ตัวเองเนี่ยไม่มี ซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ย แม้แต่มาบวชเป็นพระก็ตาม ตั้งแต่เข้ามาเข้าหน้ากันเข้าหน้าเนี่ยหลวงตามีเงินในบัญชีเนี่ยไม่รู้เป็นล้านมั้งหลายล้านมั้งเข้าหน้านะหลวงตาเนี่ยมอบ เอ ที เอ็ม ของหลวงตาเนี่ย ถวายเจ้าอาวาสไปเลยแล้วแต่ท่านจะใช้บอกรหัสด้วยหลวงตาเอาขึ้นไปปฏิบัติอยู่บนเขาโทรศัพท์ก็โยนทิ้งเข้าใจไหม แล้วจะมาสนใจอะไรกับสมบัติของโลกก็ไม่ตรวจสอบได้เลยจริงไหมเราปฏิบัตินี่นะอดข้าวอดน้ำเอาจนได้หามลงจากเขานะ เราก็เคยพูดหลายครั้งเนี่ยก่อนเราจะมาบวชมาอะไรเงี้ยเราซื้อพระไตรปิฎกมาเอง ไม่ใช่เราก็ไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ซื้อเองด้วยซื้อหมื่นกว่าบาทบัวอ่างบัวปลูกบัวดูบัวหลวงเนี่ยทีนี้บังเอิญ เราก็คิดขึ้นมาว่ามีสระน้ำมันก็ต้องมีปลาจริงไหมสระเราเป็นสระใหญ่พอสมควร เราก็เลยไปถามคนที่เขาเลี้ยงปลาบ่อบ่อปูนอยู่บ้านนั่นแหละในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ บ่อมึงเนี่ยขนาดนี้มึงใช้ปลาเท่าไหร่วะเขาบอกใช้ตั้งสองพัน บ่อเขาก็ประมาณวาเดียวเนี่ยนะแต่ยาวเฮ้ยบ่อกูเนี่ยยาวตั้งกว้างตั้งสามสี่วาเนี่ยกูว่าต้องหลายหมื่นกูก็เลยลงลูกปลาดุก <laughs> หลายหมื่นตัว ด้วยความไม่ไม่เคยเหรอเลี้ยงไว้ดูเฉยๆเหรอว่ามันสาบัวแล้วเอาปลามาเลี้ยงดูอ่ะเพื่อจะนั่งดูปลาอยู่ในน้ำอ่ะอยู่กลางบ้านไม่มีเจตนาจะเลี้ยงขายเราไม่มี ลงลูกปลาอยู่วิกอุ้ยนี่เหรอ <laughs> หลายหมื่นตัวงั้นเหรอเพราะเราไปเห็นสาบัวก็วากว่าๆเนี่ยก็ลงสองพันกูต้องสองหมื่นสองแสนเนี่ยประมาณเนี้ย บ่อใหญ่ ก็เลยสั่งลูกปลามาลง สี่ห้าวันแรกก็เห็นมันเรื่อยๆมาก็ลูกปลาดุกแล้วก็เอาอาหารให้มัน สองอาทิตย์แค่นั้นแหละเต็มบ่อเลยมันโตเฮ้ยทำยังไงเราก็เลยขยายบ่อ <laughs> ขยายไปเรื่อยๆจนได้สิบสี่บ่ออยู่หลังบ้านอ่ะ ก็เลยทำระบบน้ำทำสแลมอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงก็อาหารเนี่ยมันกินหมดหลายๆตันอ่ะ ลงปลาเพิ่มเลย พอโตแล้วเราก็ไม่กล้าขาย ภรรยาก็ไม่กล้าขายกลัวบาปว่าค้าชีวิตสัตว์ ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย มันก็โตขึ้นทุกวันอ่ะแต่ถ้ามันอยู่เราก็ต้องเอาอาหารให้มันพอดีเราก็เลยว่าเออ เราปล่อยกลับสู่ธรรมชาติก็พอดีมี มีหนองมีห้วย อยู่ใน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 หมู่บ้านนั้นอยู่นะเราก็เลยใส่รถปิกอัพเนี่ยไปเทลงปล่อยลง ชาวบ้านเขาก็โอ้โหได้แหได้ยอยกโดดรัก <laughs> เนี่ยนี่เขาเรียกว่าขนาดค้าชีวิตสัตว์กูยังไม่กล้าอันนี้พูดถึงตอนยังไม่บวช ไม่ได้จำเป็นว่านี่ว่าจะไปเลี้ยงปลาขายนะ เจตนาไม่มีเลยเลี้ยงปลาเพื่อจะมีบ่อมีดูปลาอยู่ในบ่อนั้นแต่บังเอิญผิดพลาดด้านด้านด้านปริมาณของปลาที่เราไม่มีความรู้ด้านเลี้ยงปลาเราก็ลงปลาเยอะเกินไปตอนมันตัวเล็กๆมันก็ไม่เป็นไรละปลานี่โตไวปลาดุกเรารู้เลยเราจึงรู้พอเลี้ยงมาเราถึงรู้ว่าโอ้ปลาดุกเนี่ยโตไวมาก ถ้ารู้ถ้าเขายังไม่ทุบทิ้งก็ยังจะเหลืออยู่มั้งบ่อเนี่ยอยู่หลังบ้านเพราะบ้านก็เรามาบวชเนี่ยเราโอนออกหมดไม่ว่ารถไม่ว่าบ้านเราโอนออกหมดไม่เหลือสักบาทเลย อ่าสมบัติเรา ทำไมที่บัญชีไปเปิดเนี่ยที่เปิดอยู่ตอนแรกๆที่มาภรรยาเรา ก่อนเราจะเข้านาคเนี่ยเขาบอกว่าเราเป็นคนชอบกินเงินกินนี่เขากลัวลำบากเขาก็เลยขอให้ไปเปิดที่จริงบัญชีเราปิดหมดเลยเปิดเพื่อให้เขาคนเดียวเนี่ย ตอนแรกเนาะโอนตังให้ทุกเดือน เดือนละแสนมั่งแสนสองแสนมั่งต่อเดือนบางทีก็ห้าหกหมื่นต่อเดือนเพื่อเราจะได้ นั่น นั่นแหละบัญชีที่เปิด ก็ภรรยาคนเดียว เขาโอนให้ทุกเดือนแหละ เราจะสร้างกุฏิสร้างอะไรภรรยาเราก็อดีตภรรยาว่าภรรยาก็ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวหาว่าพระมีเมียอีกเป็นประเด็นอีกกู อดีตภรรยา เขาก็โอนเข้าบัญชีตลอดทุกเดือนบางทีเดือนละสองครั้งสามครั้งเพื่อจะสร้างกุฏิสร้างอะไรบูรณะวัดนั้นที่เราไปบวชโดยไม่ได้ใช้เงิน เราไม่ได้ไปตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักเราก็ไม่ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้แบบนี้เพราะเราเป็นพระลูกวัดเข้าใจไหม เราก็ใช้เงินทางบ้านตลอดเอามาทนุบำรุงศาสนานั้นเราก็ยกให้ท่านเลยเห็นไหม เอ ที เอ็ม เราอยู่วัดนั้นอ่ะเราเอาสมุดไปรันเนี่ยนะถ้าเราจะไล่ไปดูว่าเงินเท่าไหร่ล้านแปดแล้วแต่ยังไม่หมดถ้าไล่ไปก็หลายล้านอ่ะเราขี้เกียจไล่พวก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 แม่ชีเขาดูอยู่เฉพาะเงินส่วนตัวนะเราก็สร้างกุฏิตรงนั้นบูรณะขึ้นมาเยอะบนเขานั้นตอนเราเป็นนาคนะอันนี้พูดถึงตอนเข้านาคก็ไปดูได้เนี่ยวัดป่าทับถ้ำภูมวยอ่ะนี่ขนาดเข้านาคนะเราไม่สนใจหรอก เรื่องความรวยความจนเนี่ยเราสนใจธรรมะโอ้ยรถเรามีเยอะเป็นโยมอ่ะพอมีพอได้ใช้อยู่ทรัพย์สินเงินทองก็พอหาได้อยู่ ถึงไม่ร่ำไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีเหมือนคนอื่นเขาแต่เราก็ไม่เป็นหนี้สินใครหลวงตาเนี่ยทำบุญมาตลอดตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะจะบอกให้ สร้างวัดสร้างโรงเรียนตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ เป็นโยมไม่ก็เคยออกทุนสร้างบ้านให้คนไร้บ้านอยู่ออกทุนตัวเองเนี่ยไม่เคยเรียกอะไรใคร ทำไว้ตั้งแต่เป็นโยมแล้วเรามีนิสัยแบ่งปันจำไว้ พอมาบวชแล้วนิสัยนั้นก็ยังอยู่เนี่ยมีคนบริจาครถมาเฉพาะ มัจฉาทัวร์เนี่ยกูว่ากี่คันวะเนี่ย เก้าละนี่ยังจะมาอีกสามเป็นสิบสองคัน เฉพาะกลุ่มน้ำมันพืชเกสรก็มาเจ็ดแปดคันละเพราะเราทำอ่ะรถต้องเอามาใช้งานได้ รถก็คันละห้าหมื่นคันละเจ็ดหมื่นเองอย่างสูงสุดก็แสนต้นๆ เพื่อจะเอามาทำรถปิกอัพรถสองแถวอ่ะ ทีนี้พอเห็นเราทำแล้วมันเกิดประโยชน์คนก็บริจาคมาเยอะ หลวงตาก็แบ่งปันไปเกือบสี่สิบคันแล้วมั้ง ฮะให้โรงเรียนเป็นไรในรถรับส่งโรงเรียนมั่งอะไรมั่งอบตมามั่งพี่กายเนี่ยตอนนี้ตอนนั้นพระก็ยังไม่เยอะแต่นี้พระมันเพิ่มขึ้นกันทีเพิ่มขึ้นเราก็เลยต้องหาเพิ่มกันทีนี้ <laughs> ตอนแรกมันเกินฮะก็เลยบริจาคออกไปตอนนี้ไม่พอแล้วนะเนี่ยพูดแล้วก็ใครอยากบริจาครถสองแถวก็ได้นะ ยังขาดอยู่เพราะพระเยอะบัญชีเยอะเพิ่มขึ้นเยอะ เห็นไหมคนเราเนี่ยนะมันเจตนาเป็นกุศลแต่ต้นหรอกไม่มีทาง เราไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางในพระธรรมคำสอนในพระธรรมวินัยหรอกพระกรรมฐานนี่ยิ่งเป๊ะเวอร์เลยแหละเรื่องพระธรรมวินัยงั้นจะอดข้าวอดน้ำแหละอดจนผอมกูอะแปดสิบเจ็ดกิโลเหลือสี่สิบกิโลภายในสี่เดือนอ่ะ ฮะเพราะสองสามวันเราฉันหนหนึ่งสองสามวันเราฉันหนหนึ่งเราทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อศีลเพื่อธรรมเพื่อปฏิบัติพระกรรมฐานสอนอย่างนั้นไม่ได้ทรมานตนเราจะฝึกขันติความอดทนว่ามีกินก็ไม่กินลองสวนมันดูฮะพระกรรมฐานนี่จะกินข้าวเยอะๆแต่มันง่วงนอนพออดข้าวแล้วมันไม่หลับมันหิวเพราะว่าเรามาฝึกสติกัน มันเกิดประโยชน์นะอดข้าวเนี่ยจริงไหมล่ะ เดินจงกรมตากฝนยันแจ้งยันแจ้งเพื่อจะมา ทำสิ่งมหาทำความชั่วนี่นะ <laughs> โอ้ย จำไว้ ไม่มีทางหลวงตาไม่ทำเด็ดขาดความชั่ว ไม่มีเรื่องอะไรต้องน่ากลัวน่าปิดบังคนเลยเปิดตลอดแม้แต่กุฏิหลวงตามันไม่มีสมบัติหลวงตาไม่เคยล็อก เปิดตลอด ไม่เคยปิดห้องใส่กุญแจประตูหน้าต่างไม่เคยปิดจะบอกให้เพราะเราไม่สะสมอะไรเลย เมื่อก่อนมันมีแต่หมอนกับผ้าห่มผ้าจีวรเนี่ยจนลูกศิษย์ลูกหาก็ไปหาอะไรมาปูให้นอน หลวงตาเนี่ย แล้วหลวงตาก็ยังนอนอยู่ห้องเก็บของอยู่เหมือนเดิมอย่างวันนี้ เพราะเพื่อนไม่มีที่อยู่เราก็แบ่งให้ ห้องเราเราก็ไปนอนห้องเก็บของใช่เพราะนอนมาหลายปีแล้วห้องเก็บของแล้วนะ ที่หลวงตาอยู่นะจะบอกให้นี่หรอก ไม่เคยไปซื้อ อันที่เห็นทุกวันนี้มีแต่เขาทำนะ บางทียังขัดใจกูด้วยซ้ำไป มีแต่มันมาทำให้กูหมดอ่ะ เนี่ยธรรมะ สำหรับเปิดบัญชีเนี่ยแล้วก็ใครก็เขาเปิดทั้งนั้นนะไม่เปิดบัญชีแล้วจะเปิดอะไรล่ะ เปิดบ่อนไงจริงไหมก็มันยังไม่ได้เป็นวัดที่นี่เป็นที่พักสงฆ์ กำลังเดินเรื่องขอทำวัดสร้างวัดอยู่ มันอยู่ในขั้นตอนของเนี่ยส่งเรื่องไปแล้ว ทั้งหลายหลายปีแล้วปีกายเนี่ยมั้งปีก่อนเนี่ยมั้งสองปีแล้วเนี่ย ขั้นตอนของกฎหมายเป็นอะไรกระบวนการของเขาก็ทำอยู่เห็นไหม เมื่อสร้างวัดแล้วมันก็ต้องมีเจ้าอาวาสมีวิยาอะไรนะเขาเรียกอ่าวิยาวัจกรใช่ไหมมันก็ต้องมีนั่นแหละตามระบบของมันอันนี้ มันยังไม่ได้เป็นอะไรแล้ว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 จะไปเปิดบัญชีใครล่ะหรือเปิดบัญชีของคนทางบ้าน อย่าลืมนะวัดเนี้ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสำนักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ มีพระทะลุสองร้อยแล้วนะรวมพระเณร แม่ชีสองร้อยกว่าโยมอีกห้าหกสิบเจ็ดสิบห้าร้อยกว่าชีวิตเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายมหาศาลเลยแหละมาดูเรามั่งนะมาตรวจสอบเรานี่แหละเราเรื่องมาตรวจสอบแล้วเนี่ย ออกความเห็นแล้วก็ออกตังค์ด้วย มาดูเรามั่งสิทำไมนักบวชที่นี่เยอะแยะที่อื่นทำไมไม่ค่อยมีคนนักบวชลดลงลดลงที่นี่ทำไม เราก็ไม่ได้เรียกร้องว่าให้ใครมาบวชเนี่ย บางสำนักครูบาอาจารย์เล่นทั้งว่าคุณจ้างคนมาบวชอย่างเงี้ยว่ากันไป มีปากก็ สักแต่ว่ามีไว้พูดอย่างเดียวนะไม่ใช่นะเสียหายเหมือนกันนะบางทีก็ <laughs> ตาหมอใจเพราะปากก็มีนะโบราณว่าจริงไหมมันต้องดูเจตนา การพูดการจาของเราจริงไหมล่ะ หรือกูไม่มีมารยาทกูก็บอกกูไม่มีมารยาทไง ครูบาอาจารย์ก็หลายองค์ไม่ใช่เหรอข้าบุรีทำอะไรอยู่ก็ไม่เห็นไปว่าก็มาซักแต่กูคนเดียวเนี่ยไม่รู้เป็นไรคงมีกรรมต่อกันเยอะนะ <laughs> คงเป็นคู่รักคู่แค้นกันมั้ง <laughs> นะ คงมีบุญวาสนาต่อกันนะ นะ อย่างเรื่องฟ้องเนี่ย หลวงตาไม่ฟ้อง ฟ้องเนี่ยฟ้องเลยมันเดือดร้อน บางคนทำไมไม่ห้ามโอ้ยกูจะไปห้ามเขาไม่ได้หรอกพวกนั้นแต่อยู่ในวัดเนี่ยห้าม มันเป็นการเบียดเบียนกันไงไม่เอาอะกรรมคือการกระทำกรรมใครกรรมมันนะเราก็มาสร้างกรรมของเรา กูก็โดนด่ามาตั้งแต่ต้นแล้วไม่ใช่ <laughs> คนที่ไม่ชอบก็มีคนที่ชอบก็มีมันเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่คนที่ด่าเนี่ยกูก็ประหลาดนะไม่เคยรู้จักกูด้วย แหม นำข้าวสารอาหารแห้งมาไว้บ้างสิวัดนี้เป็นวัดบ้านนอกอยู่บนเขานะอดอยาก จริงไหมล่ะทำยังไงล่ะทีเนี้ย คนตั้งห้าร้อยกว่าคนจริงไหม จะมีอะไรฉันอะไรขบฉันล่ะ จริงไหมล่ะ เวลาไปบิณฑบาตก็เก้ากิโลไปกลับก็สิบกว่ากิโลก็ต้องใช้รถ พอเขามาเห็นเขาก็เกิดศรัทธาเขาก็บริจาคมา ส่วนรถรถเบนซ์ก็เยอะเลยแหละแต่วิ่งไม่ได้ ไม่รู้มันขนมาทำไมก็ไม่รู้บางคน ก็คนมาบวชเลยไหมเนี่ยคนนี้ก็เอามาตั้งกี่คันวะ สองคัน วิ่งไม่ได้สักคัน ก็ใส่รถสไลด์มาจอดไว้นั่นก็รถเบนซ์ไม่ใช่อ่ะ เจ้าคณะอำเภอก็ให้กูมาคันหนึ่งนะก็วิ่งไม่ได้ เบนซ์เหมือนกัน แหมรุ่นไหนรุ่นอยู่เจ้าหัวนั่น มันก็ประหลาดนะเห็นรถจอดอยู่ศาลามีเบนซ์มีบีเอ็มนะ มันรถโยมเขามาปฏิบัติธรรมก็เยอะแยะสิ หรือกูจะห้ามมันว่ามึงห้ามนะขับรถเบนซ์เข้าวัดกูนะ ฮะ บางคนเรามันก็มีหลายระดับหลายประเภทฮะเพราะฉะนั้นมุมมองต่างๆวิจารณ์ได้ไม่ใช่วิจารณ์ไม่ได้เนาะ เราวิจารณ์ได้ไม่ใช่ด่าไม่ใช่เอากันเป็นเอาเป็นเอาตายนะอันนั้นมันมีเจตนานะ ถ้าบริสุทธิ์ใจวิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ได้ แต่มีเจตนาที่จะทำลายกันเนี่ย มีมีเพื่อนปีกายเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาเขาเตือนหลวงตามามีกระบวนการที่จะ เหยียบหลวงตาให้จมดินว่างั้นเขาวางแผนกันเขาว่านะมีสองคนที่ส่ง มา เขาเตือนหลวงตาหลวงตาก็ว่าโอ๊ย มันจะจมดินได้ไงคนเนาะเขาไม่ขุดหลุม ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นกรรมนะเราว่าอย่างเงี้ยเราต้องเชื่อเรื่องกรรมนะพระพุทธพระโมคคัลลายังโดนตีตายเลยมันจะหลีกหนีได้หรือกรรมเนาะปลดระวังกันเอาเองกันแล้วกันอย่างเงี้ยสำหรับหลวงตาตายก็ตายสิ เราสละอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่บวชปริยาคะบริจาคตัวเองให้ศาสนาแล้วไม่ใช่หรือมาบวชนะไม่ดีมันตายไม่ตายให้มันดีแล้วก็ว่าอย่างนี้แต่ต้นไม่ใช่ มีอะไรน่ากลัว ฮะใจเราต่างหากใจคนต่างหากที่น่ากลัวถ้าใจขาดน้ำมิตรไมตรีขาดศีลขาดธรรมขาดน้ำใจนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกไม่ใช่ผีสางเทวดาไม่ใช่อย่างอื่นหรอกใจมนุษย์นี่แหละจำไว้ โหดเหี้ยมอำมหิต ถ้าใจดวงนั้นขาดศีลขาดธรรม มีแต่จ้องทำลาย จำไว้ ระวังดีๆนะใจพวกเราดูว่าใจตัวเองนี่นะจำไว้นะอืมวันนี้ก็โอ้โหพูดมากูไม่เคยพูดนานแล้วเนี่ยวันนี้พูดสักไม่รู้พูดอะไรมั่งมั่วไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> สาระมั่งพระองค์นี้ไม่ใช่ทิ้งกินอะไรสาระด้วยเนาะอ่าหวังว่าความไร้สาระนี้จะเป็นสาระเป็นประโยชน์ต่อคนที่ฟังนะขอให้วางอคตินะวางอคติฟังกันอ่านะ ว่าเราเจตนาสื่อเรื่องอะไรนะอยู่ๆจะตื่นมาตีสี่ตีห้าเพื่อมาด่าคนนี่นะ กูมันก็ไม่บ้าขนาดนั้นหรอกจริงไหมล่ะเพื่อมาเล่าเรื่องเพื่อเกิดประโยชน์ต่อคน เปิดประโยชน์ต่อศาสนาคนคือศาสนานะเพราะฉะนั้นหลวงตาไม่มีใจกิจพยาบาทอาพยาบาทอาฆาตใครไม่มีในหัวใจตรงนี้มีแต่ความเมตตาสงสารกันจริงๆ นะหลวงตารับประกันตัวเองได้ดวงใจหัวใจดวงนี้นะมีแต่ความเมตตา มีแต่น้ำจิตน้ำใจขอสาธุการด้วยธรรมแค่นี้นะสาธุ